สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะหุ้นโดยย่อยข่าวหุ้น อี พี ที่ สิบแปด ครับ ผมพีกระทิงครับ
และดิฉันน้องหมีค่ะ เราจะมาเจาะลึกหนึ่งในบริษัทที่เข้ามาพลิกโฉมอุตสาหกรรมการขนส่ง และการจัดส่งสินค้าระดับโลก นั่นก็คือ Uber Technologies Incorporated หรือ Uber นั่นเองค่ะ โดยเจาะหุ้น อี พี นี้ข้อมูลแน่นมาก
ใช่แล้วครับ อัดแน่นจริง ๆ มาเริ่มกันเลยครับน้องหมี Uber นี่สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลกจริง ๆ เรามาเริ่มทำความรู้จักกับอาณาจักรของ Uber กันก่อนเลยดีกว่าครับ ปัจจุบัน Uber ดำเนินธุรกิจผ่าน สาม ส่วนงานหลักๆ คือ Mobility หรือบริการเรียกรถที่เราคุ้นเคยกันดี Delivery หรือที่รู้จักกันในชื่อ Uber Eats และส่วนงาน Freight ที่เป็นตัวกลางเชื่อมโยงผู้ขนส่งสินค้ากับผู้ให้บริการขนส่งครับ
ถ้าพูดถึง Mobility ก็มีบริการหลากหลายเลยใช่ไหมคะ ตั้งแต่ Uber X Uber Comfort ไปจนถึง Uber Black และยังมีบริการเฉพาะทางอย่าง Uber Green สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าด้วย ส่วน Delivery ก็ไม่ใช่แค่ส่งอาหาร แต่ยังรวมถึงร้านขายของชำและร้านค้าอื่นๆ อีกด้วยค่ะ
ถูกต้องครับ Uber ก่อตั้งในปี สองพันเก้า ในชื่อ Uber Cab ที่ซานฟรานซิสโก จากจุดเริ่มต้นที่ต้องการแก้ปัญหาการเรียกรถแท็กซี่ ก็พัฒนาอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นแพลตฟอร์มระดับโลก เปิดตัว Uber X ในปี สองพันสิบสอง และ Uber Eats ในปี สองพันสิบสี่ จนกระทั่งเข้าตลาดหลักทรัพย์ ไอ พี โอ ในปี สองพันสิบเก้า และที่สำคัญคือสามารถทำกำไรจากการดำเนินงานตามหลัก GAAP ได้ตลอดทั้งปีเป็นครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสาม ครับ
ภารกิจของ Uber คือ การสร้างโอกาสผ่านการเคลื่อนย้าย และวิสัยทัศน์คือ การจินตนาการถึงวิธีการที่โลกเคลื่อนย้ายไปในทางที่ดีขึ้นใช่ไหมคะ ตอนนี้ Uber ดำเนินงานในกว่า เจ็ดสิบ ประเทศ และมากกว่า หนึ่งพัน เมืองทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ
มาดูที่สถานะทางการเงินกันบ้างครับ Uber แสดงให้เห็นการเติบโตของรายได้ และปริมาณการจองรวม Gross Bookings อย่างต่อเนื่อง ในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสี่ มี Gross Bookings รวมถึง หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดเจ็ดเจ็ดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีรายได้รวม สี่สิบสามจุดเก้าเจ็ดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ล่าสุดในไตรมาส หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า Gross Bookings อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันแปดร้อยสิบแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ
ตัวเลขผู้ใช้งานก็น่าสนใจนะคะ ในไตรมาส หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า มีผู้ใช้งานแพลตฟอร์มต่อเดือน Monthly Active Platform Consumers หรือ เอ็ม เอ พี ซี ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน และมีจำนวนทริปการเดินทางมากถึง สามพันสามสิบหก ล้านทริปค่ะ
และจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดคือการพลิกกลับมาทำกำไรได้อย่างยั่งยืนครับ หลังจากลงทุนหนักมาหลายปี ในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสี่ Uber รายงานกำไรสุทธิ เก้าจุดเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีกระแสเงินสดอิสระ Free Cash Flow หรือ เอฟ ซี เอฟ ถึง หกจุดเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนในไตรมาส หนึ่ง ปี สอง พันยี่สิบห้า ก็ยังคงแข็งแกร่ง ด้วยกำไรสุทธิ หนึ่งจุดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และ F C F สองจุดสาม พันล้านดอลลาร์ครับ นี่แสดงให้เห็นว่ากลยุทธ์ของบริษัทได้เปลี่ยนจากการเน้นการเติบโตไม่ว่าต้นทุนจะเป็นเท่าไหร่ มาเป็นการสร้างผลกำไรที่ยั่งยืนแล้วครับ
การสร้างกระแสเงินสดอิสระได้มากขนาดนี้ทำให้ Uber มีความยืดหยุ่นทางการเงินสูงมากเลยนะคะ ทั้งสำหรับการชำระหนี้ การซื้อหุ้นคืน หรือการลงทุนใหม่ๆ ทีนี้เรามาเจาะลึกถึงคูเมือง หรือความได้เปรียบในการแข่งขันของ Uber กันบ้างดีกว่าค่ะ โดยเราจะใช้กรอบแนวคิด เจ็ด Powers ของ Hamilton Helmer มาช่วยวิเคราะห์กันค่ะ
เริ่มกันที่พลังแรก Scale Economies หรือการประหยัดจากขนาดครับ Uber มีการดำเนินงานทั่วโลก มีฐานผู้ใช้ขนาดใหญ่ และแพลตฟอร์มเทคโนโลยีที่ซับซ้อน ทำให้ต้นทุนด้าน อาร์ แอนด์ ดี การตลาดและการบำรุงรักษาแพลตฟอร์ม สามารถกระจายไปยังผู้ใช้จำนวนมากได้ ทำให้ค่าใช้จ่าย เอส จี แอนด์ เอ และแพลตฟอร์ม อาร์ แอนด์ ดี เมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ของ Gross Booking มีแนวโน้มลดลงครับ อย่างไรก็ตาม ต้นทุนการดำเนินงานในระดับท้องถิ่น เช่น ค่าจูงใจผู้ขับขี่ หรือการปฏิบัติตามกฎระเบียบเฉพาะเมือง ก็ยังคงเป็นต้นทุนผันแปรที่สูงอยู่ครับ
พลังที่ สอง ที่โดดเด่นมากของ Uber ก็คือ Network Economies หรือพลังเครือข่ายใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นี่คือพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของ Uber เลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะในระดับท้องถิ่นสำหรับธุรกิจ Mobility และ Delivery การมีผู้โดยสารและผู้ขับขี่จำนวนมากบนแพลตฟอร์มทำให้เกิดวงจรเชิงบวกที่ดึงดูดผู้ใช้ใหม่ และสร้างอุปสรรคให้คู่แข่งเข้ามาได้ยาก การเปิดตัวสมาชิก Uber One ก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งในการเสริมสร้างพลังเครือข่ายนี้ให้ครอบคลุมทั้งแพลตฟอร์มครับ
แล้ว branding หรือตราสินค้าล่ะคะ
Uber แทบจะกลายเป็นคำกริยาที่หมายถึงการเรียกรถไปแล้ว ซึ่งสะท้อนถึงการรับรู้แบรนด์ในระดับสูงมากทั่วโลก มีข้อมูลว่า Uber มีการรับรู้แบรนด์สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียวครับ แม้ว่าในอดีตอาจจะมีประเด็นด้านลบบ้าง แต่โดยรวมแล้วแบรนด์ยังคงแข็งแกร่งมาก
พลังอีกอย่างที่น่าสนใจคือ process power หรือพลังจากกระบวนการค่ะ
ใช่ครับ ความสามารถของ Uber ในการจัดการตลาดแบบเรียลไทม์ที่ซับซ้อนในระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นอัลกอริทึมการกำหนดราคาแบบไดนามิก เทคโนโลยีการจัดส่ง การประมวลผลการชำระเงิน และระบบบริการลูกค้าในระดับขนาดใหญ่ ถือเป็นสิ่งที่ลอกเลียนแบบได้ยากมากครับ
ส่วนพลังอื่น ๆ อย่าง Counter Positioning หรือการวางตำแหน่งสวนกระแส แม้ในอดีต Uber จะใช้กลยุทธ์นี้ได้ดีในการแข่งกับแท็กซี่แบบดั้งเดิม แต่ปัจจุบัน Uber เองก็เป็นผู้ครองตลาด และอาจถูกผู้เล่นเฉพาะกลุ่มใช้กลยุทธ์นี้สวนกลับได้ ส่วน Switching Cost หรือต้นทุนการเปลี่ยนย้ายสำหรับผู้ใช้รายบุคคลและผู้ขับขี่ก็ยังค่อนข้างต่ำ แม้ Uber จะพยายามเพิ่มความเหนียวแน่น ผ่าน Uber One และ Uber for Business ค่ะ
และสุดท้าย Cornered Resource หรือทรัพยากรที่ผูกขาด ข้อมูลจำนวนมหาศาลที่ Uber มีเกี่ยวกับรูปแบบการเดินทาง อุปสงค์ อุปทาน และพฤติกรรมผู้ใช้ รวมถึงอัลกอริทึม เอ ไอ ที่พัฒนาขึ้น ถือเป็นทรัพยากรที่สำคัญมาก แต่ก็ขึ้นอยู่กับกฎระเบียบด้านข้อมูลและนวัตกรรมที่ต่อเนื่องด้วยครับ
สรุปแล้ว Uber มีความได้เปรียบที่แข็งแกร่งจากพลังเครือข่าย การประหยัดจากขนาด ตราสินค้า และพลังจากกระบวนการนะคะ แต่ก็ยังมีความท้าทายในด้านอื่น ๆ อยู่บ้าง
ถูกต้องครับ
ในช่วงที่แล้วเราได้ทำความรู้จักกับ Uber
ทั้งภาพรวมธุรกิจ สถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งขึ้น และวิเคราะห์คูเมือง หรือความได้เปรียบในการแข่งขัน ผ่านกรอบแนวคิด เจ็ด Power กันไปแล้วนะคะ
ใช่ครับ สำหรับในตอนที่ สอง นี้ เราจะมาเจาะลึกกันต่อถึงเครื่องยนต์การเติบโต และกลยุทธ์สำคัญของ Uber สนามรบการแข่งขันที่ยังคงดุเดือด ปัจจัยความเสี่ยงที่ต้องจับตามอง และปิดท้ายด้วยมุมมองของนักวิเคราะห์ที่มีต่อหุ้นตัวนี้กันครับ
เริ่มกันที่กลยุทธ์การเติบโตเลยค่ะ Uber เขามีแผนจะขยายอาณาจักรต่อไปยังไงบ้างคะ
Uber ยังคงมุ่งเน้นการเติบโตในธุรกิจหลักอย่าง Mobility และ Delivery ครับ โดยพยายามเพิ่มการเข้าถึงในตลาดเดิม โดยเฉพาะในเขตชานเมืองและชนบท มีการเปิดตัวบริการที่เน้นความคุ้มค่าอย่าง Uber X Share และ Route Share รวมถึงขยายบริการ Uber Shuttle และ Uber for Teens เพื่อเจาะกลุ่มวัยรุ่นด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีการร่วมมือกับผู้ให้บริการแท็กซี่ในหลายประเทศ เพื่อเสริมสร้างเครือข่ายด้วย
แล้วในส่วนของ Delivery ล่ะคะ นอกจากการส่งอาหารแล้วมีอะไรเพิ่มเติมบ้างคะ
การเติบโตของ Delivery มุ่งเน้นไปที่การขยายบริการนอกเหนือจากอาหาร ไปสู่สินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าปลีก และสินค้าอื่น ๆ ในท้องถิ่นครับ เห็นได้จากการร่วมมือกับร้านค้าปลีกรายใหญ่หลายราย เช่น Family Dollar Fresh Direct Albertsons Walgreens และอื่น ๆ
นอกจากธุรกิจหลักแล้ว Uber ยังมองหาพรมแดนใหม่ๆ ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ Uber for Business ที่ตอบสนองความต้องการด้านการเดินทาง และอาหารขององค์กร ก็มีลูกค้าองค์กรกว่า สองแสน รายแล้ว รวมถึงบริษัทใน Fortune ห้าร้อย มากกว่าครึ่งด้วยครับ โปรแกรมสมาชิก Uber One ซึ่งมีสมาชิกถึง สามสิบ ล้านคน และเติบโตอย่างรวดเร็ว ก็ช่วยเพิ่มความภักดี และการใช้งานข้ามแพลตฟอร์ม นอกจากนี้ยังมี Uber Health ที่ให้บริการขนส่งทางการแพทย์ที่ไม่ฉุกเฉิน และจัดส่งยา โดยร่วมมือกับองค์กรด้านการดูแลสุขภาพกว่า สามพัน แห่งครับ
แล้วเรื่องเทคโนโลยี เอ ไอ และยานยนต์ไร้คนขับ ที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ Uber ให้ความสำคัญแค่ไหนคะ
เอ ไอ เป็นหัวใจสำคัญในการดำเนินงานของ Uber เลยครับ ทั้งการกำหนดราคาแบบไดนามิก การเพิ่มประสิทธิภาพโลจิสติกส์ และการบริการลูกค้า Uber Freight ก็เพิ่งเปิดตัวเครือข่ายโลจิสติกส์ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ซึ่งมี เอ ไอ Agent กว่า สามสิบ ตัว ส่วนกลยุทธ์ เอ วี หรือยานยนต์ไร้คนขับ Uber ก็ร่วมมือกับพันธมิตรหลายราย เช่น WeRide Nvidia Volkswagen และ Momenta มีการเปิดตัวบริการเรียกรถไร้คนขับในอาบูดาบี แล้วเริ่มทดสอบในหลายเมืองของสหรัฐ โดย ซี อี โอ ดาราโคสโรชัยถึงกับบอกว่าเทคโนโลยี เอ วี เป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับ Uber ในอนาคตเลยครับ
ฟังดูมีกลยุทธ์การเติบโตที่น่าสนใจหลายด้านเลยค่ะ แต่ในสนามแข่งจริง Uber ก็ต้องเจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งมากๆ ใช่ไหมคะ
ดูเดือดมากครับน้องหมี ในธุรกิจ Mobility ที่สหรัฐอเมริกา Uber ครองส่วนแบ่งตลาดประมาณ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์แข่งขันกับ Lyft ที่มีส่วนแบ่งประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ในยุโรปก็มี Bolt เป็นคู่แข่งสำคัญ ส่วนในเอเชีย Uber ได้ถอนตัวจากจีนและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปแล้ว โดยมี Didi ครองตลาดในจีน และ Grab เป็นผู้นำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
แล้วตลาด Delivery หรือ Uber Eats ล่ะคะ
ในอเมริกาเหนือ DoorDash เป็นผู้นำตลาดด้วยส่วนแบ่งประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ส่วน Uber Eats รวม Postmates มีส่วนแบ่งประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ การแข่งขันสูงมาก ในยุโรปตลาดค่อนข้างกระจายตัว มีคู่แข่งอย่าง Just Eat Takeaway Deliveroo และ Delivery Hero Global Uber Eats เป็นผู้นำในฝรั่งเศส และมีส่วนแบ่งตลาดที่แข็งแกร่งในสหราชอาณาจักรที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ แม้ Uber จะมีแบรนด์ระดับโลก แต่การแข่งขันในแต่ละภูมิภาคก็แตกต่างกันมาก ผู้เล่นท้องถิ่นที่แข็งแกร่งมักจะเป็นคู่แข่งที่สำคัญ การลงทุนอย่างต่อเนื่องในด้านการตลาด สิ่งจูงใจ และเทคโนโลยี จึงจำเป็นเพื่อรักษาและเพิ่มส่วนแบ่งการตลาดครับ
นอกจากเรื่องการแข่งขันแล้ว ปัจจัยความเสี่ยงอื่น ๆ ที่ Uber ต้องเผชิญมีอะไรบ้างคะ
ความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดยังคงเป็นเรื่องกฎหมายและกฎระเบียบ โดยเฉพาะประเด็นการจัดประเภทผู้ขับขี่ และผู้จัดส่ง ว่าเป็นผู้รับเหมาอิสระหรือพนักงาน หากมีการเปลี่ยนแปลงการจัดประเภทในหลาย ๆ ประเทศ อาจทำให้ต้นทุนการดำเนินงานของ Uber เพิ่มขึ้นอย่างมาก นอกจากนี้การดำเนินงานในกว่า เจ็ดสิบ ประเทศทำให้ต้องปฏิบัติตามกฎหมายท้องถิ่นที่หลากหลาย ทั้งเรื่องการขนส่ง ความปลอดภัย และความเป็นส่วนตัวของข้อมูลครับ
ความเสี่ยงด้านการเงินและการดำเนินงานล่ะคะ
แม้ Uber จะเริ่มแสดงผลกำไร แต่ประวัติการขาดทุนจำนวนมาก และความจำเป็นในการลงทุนอย่างต่อเนื่องในเทคโนโลยีใหม่ และการขยายตลาด ก็ทำให้ความสามารถในการทำกำไรอย่างยั่งยืนในระยะยาว ยังคงเป็นความท้าทายครับ การพึ่งพาเทคโนโลยี เอ ไอ และการพัฒนายานยนต์ไร้คนขับ เอ วี ก็มีความเสี่ยงสูง และต้องใช้เงินทุนจำนวนมากเช่นกัน
แล้ว Uber เขามีกลยุทธ์ในการบรรเทาความเสี่ยงเหล่านี้ยังไงบ้างคะ
Uber ก็พยายามจัดการความเสี่ยงหลายด้านครับ เช่น การลงทุนในฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยบนแพลตฟอร์ม การทำงานร่วมกับหน่วยงานกำกับดูแล เพื่อกำหนดกรอบการทำงานที่เหมาะสม การกระจายความเสี่ยงทางธุรกิจไปยัง Delivery และ Freight รวมถึง Uber for Business และ Uber One และการมุ่งเน้นสร้างกระแสเงินสดอิสระ และการจัดสรรเงินทุนอย่างมีวินัยครับ
มาถึงมุมมองของนักวิเคราะห์กันบ้างค่ะ เขามองหุ้น Uber กันยังไงบ้างคะ
ณ เดือนพฤษภาคม สองพัน ยี่สิบห้า นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มีมุมมองเชิงบวกต่อหุ้น Uber ครับ อย่าง TipRanks รวบรวมข้อมูลจากนักวิเคราะห์ สามสิบสาม ราย ให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยไม่เกิน สิบสอง เดือนที่ เก้าสิบแปดจุดหกหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ โดยมีฉันทามติโดยรวมคือ Strong Buy Market Beat จากนักวิเคราะห์ สามสิบเจ็ด ราย ให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยที่ เก้าสิบสามจุดเก้าหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ และฉันทามติ Moderate Buy หลาย ๆ สถาบันการเงินอย่าง Tigress Financial เจ พี Morgan บี เอ็ม โอ Capital Markets และ Citi ก็ยังคงคำแนะนำซื้อหรือ Outperform พร้อมปรับเพิ่มราคาเป้าหมายครับ
แต่ก็มีบางส่วนที่อาจจะมองต่างออกไปใช่ไหมคะ อย่าง Wedbush ที่ปรับลดคำแนะนำ
ใช่ครับ Wedbush ปรับลดคำแนะนำเป็น Neutral จาก Outperform แม้จะปรับเพิ่มราคาเป้าหมาย โดยให้เหตุผลว่าธุรกิจเป็นที่เข้าใจดีแล้ว และขาดปัจจัยกระตุ้นที่ชัดเจนในระยะสั้น อย่างไรก็ตาม ผลประกอบการไตรมาสหนึ่งปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา แม้จะแข็งแกร่ง แต่ก็มีนักลงทุนบางส่วน กังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวของอัตราการเติบโตของ Gross Booking เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าครับ
แล้วนักวิเคราะห์มองว่าอะไรจะเป็นปัจจัยขับเคลื่อนการเติบโตของ Uber ในอนาคต และอะไรคือความเสี่ยงที่เขายังจับตามองคะ
ปัจจัยขับเคลื่อนการเติบโตที่นักวิเคราะห์มอง ก็คือการขยายตัวของธุรกิจหลักอย่างต่อเนื่อง นวัตกรรมผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เช่น Uber One และ Uber for Business โอกาสระยะยาวจากเทคโนโลยี เอ วี และ เอ ไอ รวมถึงธุรกิจโฆษณาของ Uber ที่เติบโตสูงมากครับ ส่วนความเสี่ยงที่ยังจับตามอง ก็ยังคงการแข่งขันที่รุนแรง ความท้าทายด้านกฎระเบียบ และความสามารถในรักษาอัตราการเติบโตครับ
สุดท้ายนี้ถ้าจะสรุปภาพรวมของ Uber และให้ข้อเสนอแนะสำหรับนักลงทุนล่ะคะ
Uber มีความได้เปรียบที่สำคัญจากพลังเครือข่ายและขนาดของธุรกิจ รวมถึงตราสินค้าที่แข็งแกร่งและพลังจากกระบวนการดำเนินงาน แต่ก็ยังมีความท้าทายเรื่องต้นทุนการเปลี่ยนย้ายที่ต่ำ และความเสี่ยงด้านกฎระเบียบและการแข่งขัน การเปลี่ยนผ่านสู่การทำกำไรและสร้างกระแสเงินสดอิสระได้เป็นสัญญาณที่ดีมาก ข้อเสนอแนะเชิงกลยุทธ์คือการเสริมสร้างพลังเครือข่ายและต้นทุนการเปลี่ยนย้ายต่อไป มุ่งเน้นการทำกำไรอย่างยั่งยืน ควบคู่ไปกับการลงทุนใน เอ ไอ และ เอ วี อย่างรอบคอบ และจัดการความเสี่ยงด้านกฎระเบียบเชิงรุกครับ
โดยสรุปแล้ว Uber เป็นบริษัทที่มีความซับซ้อนและมีพลวัตสูง การลงทุนใน Uber จึงเป็นการเดิมพันกับความสามารถในการสร้างสรรค์นวัตกรรม การปรับตัว และการดำเนินกลยุทธ์เพื่อสร้างผลกำไรอย่างยั่งยืน ท่ามกลางความท้าทายต่างๆ นะคะ
ถูกต้องครับสำหรับวันนี้เจาะหุ้นโดยย่อยข่าวหุ้น อี พี ที่ สิบแปด ก็ต้องขอลาไปก่อน ข้อมูลทั้งหมดที่เรานำมาเสนอในวันนี้ ก็เพื่อให้นักลงทุนได้เห็นภาพรวม และนำไปประกอบการตัดสินใจลงทุนของท่านเองนะครับ อย่าลืมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนลงทุนเสมอครับ
พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ